10 วันของการอยู่ร่วมกันของนักกีฬาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศครั้งที่ 32 ในเมืองกาญจน์เกมส์ 2014 ซึ่งผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ การแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ครั้งที่ 32 เมืองกาญจน์เกมส์ 2014 ที่เทศบาลเมืองกาญจนบุรีเป็นเจ้าภาพได้ปิดฉากลงแล้วโดยมีนายวันชัยโอสุคนทิพย์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีปิด โดยมีนายนภดลสงวนพันธ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีร่วมพิธี ซึ่งผลการแข่งขันกรุงเทพมหานครเป็นเจ้าเหรียญทอง ไปฟังเสียงนักกีฬากรีฑาและครูฝึกสอนของกรุงเทพมหานครที่ประสบความสำเร็จกันค่ะ
การฝึกซ้อมหนักไหมคะ
ก็ซ้อมตั้งแต่ จบการแข่งขันกีฬาช้างน้อยเกมค่ะ ก็หนักพอสมควรค่ะ ภูมิใจมากค่ะ
เราได้มีการเตรียมความพร้อมในการที่เอานักกีฬามาแข่งมากน้อยแค่ไหน
กรุงเทพมหานครนั้นจะมีการแข่งขัน กีฬาของกรุงเทพมหานครเองเมื่อเดือนกรกฎาคมพอเราได้ตัวนักกรีฑาแล้วเนี่ยที่ได้เหรียญทองของช้างน้อยเกมของกรุงเทพมหานครเนี่ยเราก็ มาฝึกซ้อมกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
ส่วนการเป็นเจ้าภาพของกรุงเทพมหานครในการจัดการแข่งขันกรุงเทพเกม 2558 ในปีหน้า บอกว่าพร้อมแล้วค่ะ
กรุงเทพมหานครพร้อมเสมอนะคะแล้วก็เราก็กำลังตัดสินใจว่าจะใช้ที่ไหนดีนะคะพูดถึงสถานที่เนี่ยกรุงเทพมหานครมีทางเลือกคือมีพร้อมทั้งที่หนองจอกและทั้งที่ไทยญี่ปุ่นนะคะที่ดินแดง
เทศบาลเมืองกาญจนบุรีพอใจในความสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพ พร้อมทั้งได้ฝากขอบคุณมายังผู้ประกอบการร้านอาหารที่ไม่เอาเปรียบผู้มาเยือน
พอใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าข้าราชการพนักงานลูกจ้างนะคะก็ทำกันเต็มที่นะคะต้องขอขอบคุณ ประชาชนนะคะผู้ประกอบการอาหารเนี่ยที่ได้ดูแลเด็กๆเป็นอย่างดีนะคะและในราคาที่ถูกและสะอาดด้วยค่ะ
การแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศได้เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ที่กรุงเทพเกมค่ะจตุรพรสุอินถ่ายภาพ หาลินีแพทย์บางจันทร์รายงาน